ณ วันนี้สมุนไพรไทยกลับเข้ามามีบทบาทในชีวิตของผู้คนมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาโรค แม้ว่ายาแผนปัจจุบันจะรักษาโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยาเหล่านี้ก็มีความเป็นพิษของสารเคมี และก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่เกิดจากการใช้ยาอยู่ด้วยเหมือนกัน ในที่สุดเมื่อกระแสสังคมโลกหันกลับมานิยมธรรมชาติ ทำให้แนวโน้มการใช้ยาสมุนไพรกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง โดยเฉพาะในบ้านเราที่มีสมุนไพรอยู่มากมายนับร้อยนับพันชนิด หลายต่อหลายบริษัทผู้ผลิตยาสมุนไพรมักเป็นบริษัทเก่าแก่ดั้งเดิม มีผู้ที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ต่างก็นำมาปรับปรุงให้เหมาะกับโรคในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ รูปทรง แต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งคุณสมบัติของสมุนไพรไว้ โดยมีไม่น้อยที่สามารถทำให้ยาและอาหารเสริมจากสมุนไพรธรรมชาติ ได้มาตรฐานสูงสุด จนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศ และส่งออกต่างประเทศ ด้วยตำรับยาสมุนไพร ที่ได้รับการค้นคว้า วิจัย ทดลองจากการปรุงยาแผนโบราณแบบดั้งเดิม จนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการผลิต ด้วยเครื่องจักรอันทันสมัย เพื่อตอบรับความต้องการของตลาดยุคใหม่
หลักการทำงานเราสืบทอดกันมาด้วยความเป็นพี่เป็นน้องนะครับเราอยู่กันเหมือนครอบครัวไม่ว่าเราจะขยายไปทางไหนก็แล้วแต่ทุกทุกคนจะเป็นเหมือนครอบเหมือนเหมือนครอบครัวเดียวกัน
จากนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนในเรื่องของการใช้สมุนไพรให้มากขึ้น ปัจจุบันเราจึงได้เห็นยาสมุนไพรหลายรูปแบบวางจำหน่ายทั่วไปในทุกหนแห่ง ส่วนของประชาชนเองก็ให้ความสนใจและหันมานิยมการใช้สมุนไพรอย่างกว้างขวาง
สำหรับการเปิดตลาด เอ อี ซี ที่จะมาถึงในปี ห้าแปด เนี่ยนะครับก็ได้เตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนักงานเรื่องเรื่องของผลิตภัณฑ์ทำสินค้าให้เหมาะกับผู้ผู้ผู้บริโภคในแต่ละพื้นที่มากขึ้นอย่างเช่น ผู้ที่อยู่ในเมืองร้อนควรรับประทาน ประเภทไหนผู้ผู้ที่อยู่ในเขตอากาศหนาวนะครับหรือว่า แต่ละภาคที่ทานอาหารไม่เหมือนกันคนคนที่อยู่ในแถบอาเซียนก็ดีครับคนที่อยู่ในไกลออกไปเนี่ยจะมีการบริโภคสินค้าที่ที่ไม่ที่ไม่เหมือนกันตรงนี้เราเรากำลังศึกษาอย่างจริงจังว่าจริงๆแล้วเขาเหมาะกับ ยาหรืออาหารเสริมประเภทไหนกันแน่แล้วทำอย่างไรจะให้สินค้าตัวนั้นเป็นเป็นที่นิยม ในแต่ละพื้นที่นะครับ
การจะซื้อยาสมุนไพรมาใช้จึงต้องรู้จักเลือก ไม่เช่นนั้นหากไปเจอสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้